ยังไม่เข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อตอนนี้ก็ตอนนี้ผมอยู่กับคุณท็อปนะครับเอ่อ agent The Best นะครับที่เมืองเพิร์ท
อ่า
คุณคุณท็อปมาเยี่ยมเมืองเพิร์ทในในนามของ The Best นะครับ
ครับผม
ก็คือว่าโรงเรียนไว้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมกับคุณท็อปจะพาไปแนะนำเมืองเพิร์ทนะครับ ไปดูวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในในเบื้องต้นของคนเมืองเพิร์ทนะครับแชร์ประสบการณ์ที่ผมอยู่ที่ที่เมืองเพิร์ทเนี่ยประมาณปีครึ่ง
อ่าผมก็อยากจะถามคุณภพก่อนเนาะว่าคุณภพรู้จัก The Best ได้ยังไง
อ่าจริงๆเนี่ยออนไลน์เลยครับ ผมรู้จักเพราะอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวคือเราอะ
อืม
เราเรามีความคิดที่เราจะแบบอ่ามาที่เมืองนอกใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
ครับ
เราก็คือหาจากออนไลน์อย่างเดียว แต่เนี้ยผม search ดูในหลายๆ agent แล้วเนี่ยมันเว็บเว็บเพจเนี่ยมันน่าเชื่อถือไม่พอบางทีข้อมูลไม่พอ
อืม
แต่แบบที่ที่เราตัดสินใจเลือกของ The Best เนี่ยเพราะว่าเนื้อหาข้อมูลต่างๆเนี่ยมันตอบคำถามในหัวเราได้เกือบหมด
อ่า
แล้วแล้วยิ่งแบบว่าโทรมาครั้งแรกเนี่ยเจอเจอพี่ท็อปก็คือว่า
ครับ
คือจริงๆโทรโทรไปก่อนหา agent หลายคนนะ
ครับ
แต่แบบบางทีก็คุยยังไม่ถูกคอ
<laughs>
<laughs> ก็เลยแต่ว่าเจอพี่ท็อปก็โอเคเอาเอาลูกค้าอยู่ยิ่งข้อมูล The Best เนี่ยให้รายละเอียดแน่น แล้วก็เหมือนแบบเป็นทางการค่อนข้างมาก ผมก็เลยมีความมั่นใจในเบื้องต้นนะครับ
ครับ อ่า
รถเมล์นะครับตอนนี้ยังเป็นสายแบบว่าที่เป็นเลขๆเนี่ยจะเสียตังค์แต่ว่าถ้าเป็นรถเมล์ฟรีจะเป็นสายสีแดงกับสีเหลือง
อ่า
ที่นี่เขาจะมีรถเมล์ฟรีฟรีวิ่งรอบเมืองเลยนะครับและรถเมล์ทุกคันเนี่ยจะเป็นในลักษณะติดแอร์หมดนะครับ
อืม อ่า
แล้วครับก็แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบนซ์ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมเห็น
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณท็อปเข้าเมืองนะครับ ไปไปทำบัตรนี่ Smart Rider
เป็นบัตร Smart Rider สำหรับอ่า
สำหรับการเดินทางบัตรบัตรใบเดียวแล้วก็เดินทางได้ได้รอบเมืองเลยจะไปไกลๆก็ได้ รถไฟทั้งรถบัสทั้งเฟอร์รี่ก็คือเฟอร์รี่ก็คือเรือนะครับ ได้หมด
โอเคไปได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดก็คือ top up top up ออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะ top up บนรถเมล์ก็ได้
คือ top up ที่รถได้เลยได้เลยอ๋อ
ได้ได้ครับ
โอเค
หรือ top up สถานีรถไฟก็ได้ หรือว่า ออนไลน์ก็ได้มันมีแอปอยู่
โอ้สะดวกนะค่อนข้างสะดวกคือมีบัตรเดียวคือสะดวกหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วก็แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงคือนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะแพงแพงกว่านักเรียนปกตินะครับ จะอยู่ที่ประมาณเที่ยวหนึ่งประมาณสี่ดอล
สี่ดอลอ่า
กว่าๆแต่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ประมาณดอลกว่าๆซึ่งจะถูกกว่านักท่องเที่ยวประมาณสองสองสามเท่าประมาณเนี้ย
คือ แต่ถ้าเรามีเป็นสถานะนักศึกษาก็คือจะถูกมากใช่ไหมครับ
ประมาณดอลแปด
ดอนแปดเองก็ถือว่าเท่าไหร่เที่ยวละประมาณสามสิบบาท
ใช่ สามสิบสี่สิบประมาณนี้ ถ้าเรานั่งเราเราเสียตังค์แล้วใช่ไหมแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรานั่งอีกสายหนึ่งเนี่ยมันก็ยกเว้นไม่ชาร์จด้วยนะ
อืม
นี่รถเมล์มาแล้วครับเด็ดครับ
Let's go.
กฎจราจรเนี่ยจะถือว่าการขับรถค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยมาก เพราะเพราะใบขับขี่มันทำยากที่นี่นะครับ หมดทีหมดกันเป็นหมื่นสองหมื่นกว่าจะได้ใบขับขี่มาที
อันนี้หมื่นบาทเนาะไม่ใช่หมื่นดอล <laughs> โอเค
เชื่อ บาทบาทจริง ๆ เพราะว่ามันต้องจ้างเป็นครูฝึกเขาจะแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ที่เราจะต้องขับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีคนประเมินนั่งกับเราไปด้วยเวลาสอบใบขับขี่ ใช้เวลาสามสิบห้านาที
อ่า
การปรับมันก็ค่อนข้างเข้มงวดไงเขาก็จะขับทางหลักทางรองเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติเรา คนเดินอะไรเนี้ยเขาจะหยุดให้หมดนะ มันค่อนข้าง
ใช่เมื่อตะกี้ก็เดินข้ามถนนเขาก็ไปเลยไปเลยนะ
ใช่ ค่อนข้างจะแตกต่างกับกับไทยที่ที่ว่ามีมีใครมีโอกาสได้ไปก่อนอะไรไม่มีและขับย้อนศรนี่ไม่ค่อยมี
อ่า
นะครับไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์ด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบเวลาขับรถมันมีความค่อนข้างความปลอดภัย และรถไม่ติดติดไฟแดงอย่างเดียว
อืม
อันนี้ก็เป็นอ่าลอฟฟี่อยู่นี่นะครับอยากอยากเข้าไหมหรือ
เขาเขาเขาแวะก็ได้อ่ะไหน
อ่าได้ได้ได้
จริงๆพรุ่งนี้ก็จะได้มาเจออยู่แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเลยก็ได้
Hi hello
Hello.
You are you free today? Yeah. Yeah, I I just uh take take him to meet the North Fit. I'm my agent.
Yeah. Oi, hi.
Oh, Nice to meet you, bro.
Hello.
Go ahead.
<laughs> Yeah.
What are you up to?
We are doing little blog.
Yeah.
Okay.
I just uh, take him to visit this place. It's nice. To, tomorrow, the Nelsie uh, take him to around.
Yeah. Yes. Do you have seminar tomorrow?
Hey, you come here all the way.
Yeah. Bye bye.
ครับผม
โอเค
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกไม่เซอร์ไพรส์เขากำลังเคลียร์ครัวอยู่
นะ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวไป
โอเคไหนลองรีวิวประสบการณ์ในการเรียนภาษาดีกว่าเออที่ที่เราเรียนมาหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีกว่าๆตอนเราเรียนภาษาประมาณปีหนึ่งนะ
จริงจริงๆ take take คอร์สประมาณหกเดือนครับ
อ่าเรียนภาษาหกเดือน
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
โอ้เป็นช่วงเวลาที่ดีสุดอะที่สุดแล้วตอนอยู่ออสเตรเลียเนี่ย
<laughs>
ที่สุดจริงๆ เพราะว่ามีความสุขสุดตอนเรียนภาษา เพราะว่าไม่มันมันอาจจะแบบเป็นช่วงเปิดเมืองใหม่ๆด้วยแหละ
เพราะว่ามัน
คนไม่ค่อยเยอะด้วย
อ่า
แล้วแล้วแบบพอดีว่าการเรียนภาษาเนี่ยหนึ่งเราเรามีเพื่อนหลายชาติแล้ว
ใช่ใช่
เรามีเพื่อนหลายชาติใช่ไหมสองอาจารย์น่ารักไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยแบบกดดันอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยมันมันสนุกอ่ะมันมีเพื่อนเพื่อนเยอะแล้วประกอบกับว่าเมื่อก่อนมันมันหางานง่ายไงมันหาที่พักง่ายกว่านี้ชีวิตมันก็เลยแบบ
อ่า อืม อ่า
easy อ่ะ
อ่า
แต่พอแบบจบจากภาษาไปแล้วไปเรียนโรงเรียนอื่นก็ไม่ค่อยสนุกละ
<laughs>
ไปโรงเรียนอื่นมันสู้ที่นี่ไม่ได้นะผมว่า
อ่าอ่ะคุณภพเคยอยู่หอพักที่เป็น Student Service Apartment เนาะแล้วก็
นู่นเลยเดี๋ยวถ่ายนี่อันนั้นเลย
ที่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อันนั้นเลยเนี่ยตึกตึกเขียวๆนะครับ
อ่ะตึกเขียวๆ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้อยู่อีกตึกหนึ่ง
วันนี้อยู่ตึกฟ้าครับ
ตึกฟ้าตรงนี้เออโอเค ไหนรีวิวหน่อยครับว่าการที่เราเลือก full service ที่เป็น student apartment โดยตรงกับที่เราไปหาเองเนี่ยอ่ะมันต่างกันยังไง
อันดับแรกเลยนะคือคือความมั่นคงคือคือการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้ใน long term เนี่ย
อ่ะ
มันจะต้องมีที่อยู่ที่แบบว่าค่อนข้าง flexible มั่นคงอ่ายกตัวอย่างว่า student accommodation เนี่ยไอ
อืม
หอพักนักศึกษาเนี่ยหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันไม่มีใครมาไล่เราออกเพราะมันมีสัญญาถูกต้อง
อ่า
สองเขามีระบบความปลอดภัยป้องกันภัยที่ดีสามเราเหมาน้ำไฟเปิดแอร์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครมาด่าเราไง
อ่า
เราเราจ่ายหมดมียิม มีแบบทุกอย่างอ่ะมีมีที่นั่งเล่นมีที่ทำบาร์บีคิวมีพนักงาน อ่า staff
อืม
ต้อนรับจะรับส่งพัสดุอะไรมีปัญหาอะไรติดต่อพนักงานได้ตลอดเวลาไม่ไม่ไม่ตลอดเวลาหรอกแต่ก็คือมีช่วงเวลาทำการแต่พอเราออกมาหาเองเช่น
อ่า
share house อันนี้แหละมันจะมีปัญหา
อ่า
คือเช่นเราไปอยู่ share house แล้วเกิดเราทำกับข้าวทำกับข้าวมีกลิ่นเหม็น
อ่า
เราเริ่มปิดไฟ
อืม
ปิดน้ำไม่สนิทหรือว่าใช้ไฟมากเกินไปมันจะเริ่มมีปัญหาเรื่องเรื่องการบ่นเรื่องการคอมเมนต์กันละ
อ่า
บางทีคนที่ไปอยู่กับหลายๆคนมากๆก็จะมีการขโมยอาหารกัน
อ่า
แล้วหรือบางทีทะเลาะกับเจ้าของ หรือทะเลาะกับ owner ก็อาจจะอยู่ไม่ได้กระทันหัน
อ่า
ซึ่งเคสพวกนี้มีมีตัวอย่างมาหลายครั้งมาก
เดี๋ยวเราจะมาทำบัตรกันนะครับ
ใช่อันนี้ บัตรที่โชว์ไปโชว์ไปเมื่อกี้โชว์
อ่าโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอะไรครับ
อัน รถไฟครับสถานีเป็น Perth Train Station เป็นจุดรวมทุกที่เราจะไป แยกกระจายออกไปทุก อ่าทุกมุมทุกทิศอะครับของของเพิร์ทได้เลย
อ่า
วันนี้วันอังคารเนาะเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงประมาณที่คนจะเลิกงานแล้วก็เดี๋ยว จะแน่นนิดนึงสำหรับช่วงแบบ เวลาเร่งรีบอ่ะมันจะมีห้ามเอารถจักรยานขึ้นนะครับมันจะมีข้อกำหนดแต่ถ้าว่าช่วงธรรมดาที่ไม่เร่งรีบแบบเราสามารถเอารถจักรยานขึ้นรถไฟได้
อ๋อ
ใช่ก็สะดวกกับนักเรียนที่มีจักรยานหรือสกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว พวกคนที่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยได้ไหม
อืมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นอันนี้ไม่มีความรู้
อ่า สถานีสะอาดสะอ้านดีนะครับเอ่อดูคน
ใช่ครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเราจะไปฟรีแมนเทิลนะครับ นี่ครับฟรีแมนเทิลเราจะไปเมืองอันนี้เมืองที่คนที่มาต้อง ต้องมามันเป็นเมืองที่ คนที่มาแล้วคือต้องมา
โอเค
เนี่ยเวลาเวลาผมไปเรียนใช่ป่ะนักเรียนเนี่ย
อ่า
take รถไฟเนี่ยมันจะสะดวกมาก วิธีหาบ้านถ้าเกิดหาอยู่ใกล้สถานีรถไฟได้นะมันจะดีกว่าอยู่ใกล้สถานีอยู่ใกล้ป้ายรถเมล์เพราะรถไฟเนี่ยมันมันมีความคล่องตัวสูง แล้วแบบมันไปได้ระยะทางไกลถ้าคุณอยู่บ้านที่แบบอยู่ใกล้สถานีรถไฟได้อะคือ perfect ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนะ
อ๋อเพราะว่ามันมันไม่มันไม่มันไม่มีเรื่องติดรถติดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ไม่มีครับ แล้วก็เดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็เร็วด้วยรถเมล์บางทีอยู่นอกเมืองอาจจะต้องรอสามสิบนาทียี่สิบนาทีครั้งอ่ามาคันอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วถ้าเราอยู่นอกเมืองนี่ค่ารถไฟจะแพงไหมครับ
รอบละเหรียญกว่าราคามาตรฐาน
งั้นงั้นก็อยู่นอกเมืองน่าจะ work กว่าใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้านักเรียนนะ
อ่า
นอกนอกเมืองอ่ะมันมันถูกบ้านถูกกว่า แล้วก็แต่ว่าคือเรื่องงานมันก็จะอาจจะน้อยลง แต่ว่าได้ความสงบแล้วก็ไม่วุ่นวายไงแต่ว่าในเมืองเนี่ยมันดีคือมันมีแหล่งช้อปปิ้งร้านซื้อของใช้แล้วก็การที่จะไปเที่ยวการจะเดินทางมันง่ายหมดในเมืองเพราะมันจุดรวมรถแต่ว่ารถไฟแต่ถ้านอกเมืองต้องแนะนำว่าอยู่ใกล้ๆรถไฟเท่านั้นจะดีสำหรับคนไม่มีรถนะครับแต่ถ้ามีรถนี่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้สบาย
อืม แต่แต่ที่ออสก็ค่ารถก็ไม่ได้แพงมาก
รถยนต์มือสองจะตกอยู่ที่ประมาณเอาเอาแบบพอใช้ได้นะ ประมาณสามสี่พันเหรียญ
สามสี่พันเหรียญก็ประมาณแสนหนึ่ง
ประมาณ แสนอ่ะประมาณเนี้ย
แต่ถ้าอยู่นี้ก็ทำงานแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งถ้าเราจะเอา
สามสี่พันเหรียญเอาจริงก็เดือนเดียว
เดือนเดียวเนาะ
แต่ว่ามันมันมันมีตัวทอนไงคือค่าบ้านค่าเรียนแต่อย่างผมเนี้ย เราก็ทำงานมาผมผมว่าผมว่าเป็นล้านแล้วแหละมาทำที่เนี้ยผมผม
เออ
ผมได้เป็นเป็นล้านอะล้านบาทนะอันนี้คือมาแบบเมื่อก่อนมัน
อ่า
unlimit ชั่วโมงด้วยไง
อ่าอ่า
ถึงถึงจำกัดชั่วโมงตอนนี้มันก็ยี่สิบสี่ใช่ป่ะก็ยังได้เยอะแต่แต่ทีเนี้ยต้องจ่ายค่าบ้านไงต้องจ่ายค่าเรียนไง
อ่า
แล้วค่ากินอะไรเราเราทำเอง support เองหมดมันก็เลยเป็นจุดทอนทอนเงินตรงนี้เข้าไป
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเราเป็นแบบพวก working มา working วีซ่าทำงานหรือว่าเป็น citizen คนแล้วโอ้โหผมรวยแล้วตอนนี้
อ่า
รายได้มันชั่วโมงขั้นต่ำมันประมาณห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาท
เออห้าร้อยกว่าบาทนะ
ต่อชั่วโมง แล้วถ้าเกิดยิ่งบ้านไม่ต้องเช่า
อืม
ค่าเทอมไม่ต้องจ่ายถึงถึงถึงบ้านเช่า แต่ค่าเทอมไม่ต้องจ่ายนี่ก็ก็คือแบบมีเงินเก็บเหลือๆเลย จะ iPhone iPhone เนี่ยทำงานอ่ะจริงๆก็สองสามอาทิตย์ซื้อใหม่แล้วเครื่องใหม่
อ่า โอเคตอนนี้ก็นั่งรถไฟมาฟรีแมนเทิลนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเห็นแบบ วิวอะไรเงี้ยตามทางรถไฟด้วย ครับนี่จะเป็นแบบ อ่าเป็นประภาคารอ่ะแต่มันก็จะมี ที่ขังนักโทษอยู่เหมือนกัน ครับข้างในนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคุกแบบจริงจังอะไรมากอ่ะเป็นแบบกิมมิค
อืม โอเคสวยมาก
ที่เมืองเพิร์ธเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือว่า มันจะมี แม่น้ำทะเล ใกล้ๆไง ให้เราแบบว่าได้ feel เมืองด้วย feel แม่น้ำด้วย feel ทะเลด้วย ถ้าเราต้องการแบบมันก็มีค่อนข้างข้างรสชาติ แต่แต่ยังขาดภูเขานะ แต่ว่าคือส่วนใหญ่มันก็โอเควิวมันก็สะอาดสวยดี
อืม
เดี๋ยววิธีจ่ายตังค์นะครับเวลาซื้อของแล้วใช้แค่บัตรใบเดียวเอ
ไหน อ่า
ที เอ็ม แล้วก็ถ่าย machine ได้เลย
อ๋อ
แล้วก็สแกนสแกน แล้วก็วาง ไม่ได้ขึ้นมันก็จะมันก็จะแบบว่า สะดวกที่เนี่ยใช้บัตร แทนเงินสด
แต่
เนี่ยก็เรียบร้อยครับ
อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณภพมากนะครับ ที่สละเวลาวันหยุดมาพาไปทัวร์เมือง แล้วก็พาไปที่ อ่า เมืองเฟรมันเทิลเนาะเออพาไปดื่มชมภาพภาพรวม เดี๋ยวก็เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆแล้วเนาะถ้าน้องคนไหนอยากมาเรียนที่เพิร์ทก็ สามารถที่จะติดต่อ The Best มาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณภพ contact ไปเนาะเออเออ
ได้ได้ได้ครับ
จะได้เผื่อได้แนะนำอะไรโน่นนี่นั่น
ได้ได้ได้